โอเคนี่ทองนะ ทองคำนะ XAU นะ อันนี้มาดูราย 45 นาที กว้างขึ้นนิดหนึ่งจะได้ดูเห็นว่ามันทำอะไรอยู่นะ อันนี้ตอนนี้เราดูตรงนี้มันน่าจะเป็นคลื่น3ไปแล้วที่เราบอกไว้นะอันนี้มันทำ1 2 3 4 5เนี่ยเป็น A นะ แล้วเนี่ยมันกำลังทำ B อยู่ B เนี่ยน่าจะเป็นสามเหลี่ยมปากแคบ มันก็ทำเป็น A B C เป็น A แล้วก็เนี่ย W X Y เป็น B แล้วก็ A B C เนี่ย ตอนนี้ใกล้จะจบ E แล้วก็เลยไม่อยากให้เล่นลองกลัวติดดอยเดี๋ยวลงไม่ทัน
อันนี้ทองเนาะ
ก็เลยต้อง ทอง ก็จ้องจะเปิด short อย่างเดียวตอนนี้เพราะว่าถ้าเปิด short เนี่ย กลัวว่ามันจะลงไปข้างล่างนะ กลัวจะลงไป18 1820น่ะ
อืม ก็เด้ง short ได้ไหมเฮียเด้ง short
ก็แดง short ไงแต่เมื่อคืนนี้จะให้เปิด long ก็สองจิตสองใจไง มันกลัวเดี๋ยวมันจะหนีไม่ทันไงก็เลยว่าเดี๋ยวจะรอให้เปิด short ประมาณ1955ถึง1960แล้วล่ะตอนนี้นะ
อืม
ประมาณนี้ คราวนี้มันยังไม่จบ E ไงอันนี้ได้มาดูละดูรูป time frame เล็กลงหน่อยนึงเนี่ย อันนี้ time frame 15นะไม่ใช่45 15นะ
อือฮึ
อันนี้ก็จะเห็นว่ามันกำลังน่าจะทำเป็น A B C เป็น A นะขาสุดท้ายนะขา E อ่ะ
อืม
แล้วเนี่ยมันน่าจะทำเป็น A B กำลังจะลง C เนี่ย ก็เลย
อืม
คิดว่าจะ ไม่อยากเล่น long ใช่ไหมถ้าจะ long ก็ต้อง long ประมาณ1932นะ1931แล้วก็ไป ออกที่1955ถึง1960หรือถ้าจะปลอดภัยก็เปิด short ตรงนี้ เปิด short ตรง1955 1960จะดีกว่า
ฮัลโหลเฮีย เฮีย เฮียรุด เฮียใจเย็น ต้องหักตังค์แล้วเฮีย ต้องหักตังค์น้องเอ็มม่า ต้องหักตังค์ต้องหักตังค์นะเฮีย
ฮัลโหล อันนี้ก็คิดว่าจะรอเปิด short ประมาณ1955 1960นะเดียนะ
ครับ
แล้วมันจะลงไปโน่นอ่ะ ลงไปข้างล่างอ่ะ
อืม
ลงไปข้างล่าง เพราะมันทำ A B C อ่ะนะ C ก็ต้องลงไปต่ำหัว
ครับ
A อยู่แล้ว
ครับ
เนี่ยหัว A มันอยู่18 1860ใช่ไหม อันนี้มันก็น่าจะลงไปต่ำกว่า1860อยู่แล้วนะ
อืม
ก็อย่างน้อยสุดก็ต้องมี1840 1820อ่ะ
ครับ
ก็ทองก็มีแค่นี้นะ
ครับ
อันนี้เป็น TFEX เนาะ
อ่าฮะ
TFEX เนี่ยเมื่อวันศุกร์อ่ะ
ครับ
คิดว่ามันจะจบตรงนี้แล้วมันไม่จบมันเหมือนกับทำ B ต่อชุดอ่ะ มันทำ B pattern ก็เรียกว่า
อืม
double irregular flat
อ่า
คือเอา flat สองตัวมาต่อกัน อันนี้เดี๋ยวดูนะมันทำ
อืม
A B C ใช่ไหม
ครับ
เป็นแฟลตชุดหนึ่งแล้วแล้วมันต่อด้วย ชุดนี้กลายเป็น A แล้วมันย่อ B แล้วก็ดีด C อีกทีหนึ่ง
อืม
แต่วันศุกร์ก็โอเคนะให้เขาเปิด long ตรงนี้
อืม
ได้ 5-6 จุดแล้วเลิก วันละรอบเดี๋ยวให้วันละรอบพอ
ครับ
อย่าเล่นเยอะ
อ่า
แล้วก็ตรงนี้ที่เราจะให้เปิด short 1832.5
อือหือ
เอาดีกว่าไม่มีใครส่งการบ้านตอนเช้าไง ก็เลยบอกว่าไม่เอามีคนส่งการบ้านไม่ให้แผนที่สองแล้ว
อืม
มันก็ลูดลงมา1 2 3คิดว่าวันจันทร์มันน่าจะกระโดดขึ้นไปก่อนนะ กระโดดขึ้นไปหาหัวหนึ่งก่อน
อืม
ประมาณสัก85825.5
ครับ
แล้วน่าจะลงไปประมาณ820ถึง818นะ
ครับ
ถึงจะจบขานี้นะ
อือหือ
นี่จบขานี้
ครับ
ก็ เป็นยากก็ตอนนี้มันเป็นขาลงอะไรเนี่ย
อ่าฮะ
เด้ง short อย่างเดียวเหมือนกันตอนนี้นะ long ก็ยาก ถ้า long แล้วไม่ออกก็ติดเลยนะตอนนี้ เพราะมันจะต่ำลงทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะตอนนี้ไอตัว TFEX
อือหือ
มันจะมีแรงดีดกลับไปแล้วไม่น่าจะมีแรงนะตอนนี้
อืมมันก็ต้องลงไปก่อนไงฮะต้องลงไปสักหน่อย
ต้องลงไปก่อนนะแล้วถึงจะเด้งได้
ครับ
เพราะเราเลยคิดว่าตอนเช้าเนี่ยมันเด้งขึ้นไปแล้วน่าจะลงไปลึกลึกหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าลึกตรงนี้ก็แสดงว่านู่นแหละ ถ้าเซ็ตก็เป็น1260แล้วมั้ง
อืม
ถึงจะมีจุดเด้งสู้นะตรงเนี้ยนะ
ครับ
เพราะงั้นเด้ง short อย่างเดียวตอนนี้
อือหือ
คนที่ติด long ก็รอไปก่อนไม่รู้จะได้ออกหรือเปล่านะ
อืม
ส่วนใหญ่จะติด long ตรงนี้แดงเลยเดียวติด long แถวๆนี้
ครับ
แถวเนี้ยตรงเปิด gap ขึ้นไปไง
เหรอครับ
ไปซื้อกันตรงเนี้ยติดแถวๆเนี้ย
อื ม
แล้วไม่ยอมทำอะไรไง ถ้าซื้อถัวตรงนี้ก็ออกได้แล้วตรงนี้
อือหือ
เขาก็รอจนกว่ามันจะขึ้นไป สภาวะอย่างนี้จะขึ้นได้ไหมเดีย
ยังนะครับเฮียยังต้องรอให้เดียไปเป็นนายก
เหรอจริงอะ
อ่าจริงครับ
นายกสมาคมอะไร
ไม่ดินายกรัฐมนตรีสิครับ
ไอ้ของเงินได้นายกสมาคมฟิตเนสแล้วตอนนี้
ผมรอเนี่ยเมื่อไหร่นายกจะมาเรียกไปเป็นกระทรวงอะไรรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ได้ใครไม่เป็นเดี๋ยวผมเป็นให้เลย
จริงอะโอ้โห
จริงครับ ไม่ออกด้วยผมบอกเลยผมไม่ลาออกด้วย
เก่งเลย โอ้หน้าด้านนะ
ไม่ดิบริหารให้ได้ดิเข้าไปแล้วต้องรับผิดชอบมาลาออกเลยไร้สาระ
โอ้โห
เออทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำตั้งแต่แรก
เสียเวลานะ
ใช่ปัญญาอ่อนมาก
ส่งเดียไปก็หมดเรื่องครับป่านนี้เรียบร้อย
ใช่เนี่ยผมกล้าพูดออกอากาศเลย นายกอะไรนะ ลุงตู่แล้ว นะลุงตู่มาชวนผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังได้เลยครับ
ก็บอกก็จ่ายพันล้านก็ให้เป็นเดีย
นะ
จ่ายไปพันล้านก็ให้เป็น
ไม่ต้องให้เป็นฟรียังได้เลยเป็นฟรีด้วย เป็นฟรีให้ไม่ต้องเอาเงินเดือน
ไม่ใช่เองต้องจ่ายเขาพันล้านเขาถึงจะให้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
อ๋อเหรอครับ อ๋อไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอครับ
<laughs> บอกไป1,000 บาทก่อนแล้วกันเดียบอกไป1,000 บาทก่อน
อ่ะต่อครับพี่ต่อ
อ่ะหังเสงนะ อันนี้หังเสงนะ
ครับ
หังเสงก็วัน ศุกร์ก็ให้เล่นลองไปได้ไป2 รอบมั้ง
อืม
ในห้องมีคนเล่นอยู่คนเดียวได้ไป 5,000 มั้ง
เหรอครับ
มีคนเดียวแล้วก็ดูแลนะแล้วก็ดูให้เขาเลยนะได้ไป5,000ก็น่าจะจบนะ
อืม
ขาบีเนี่ยวันจันทร์น่าจะลงมาจบแถวๆเนี่ยแหละ
อือหือ
24,100 นะ
ครับ
แล้วถึงจะเด้งขึ้นไป
อื
ทางเซ็ตนี่เห็นว่าเห็นชัดว่าจะเด้งขึ้นได้นะแต่เซ็ตนี่มองไม่เห็นว่าจะเด้งยังไง
ม ครับ อือหือ
เพราะห่างเซ็งก็จะเด้งกลับไปได้ประมาณนี้25,400นะประมาณนี้
ครับ
เพราะงั้นวันจันทร์เนี่ยถ้ามันไม่ลงมาก็จะให้เปิด พุธนะเปิดพุธก่อน แล้วมาปิดแถว
อืม อือหือ
24,100
ครับ
24,100
ครับ
แล้วถึงจะเปิดลองขึ้นไปนะ
อ่า
เพราะหางเสงจริงมาทำสามเหลี่ยมมันทำเนี่ย
ครับ
มันทำเป็น A B C X เนี่ย A B แล้วก็ดี C ขึ้นไป
ห่างเสียงนี่ดู45หรือ15ครับเฮีย
อันนี้45
สี่ มี time frame 45เลยนะ
มีเฉพาะ investing มี45
อืม
ไอ้ trading view ไม่มี
ครับ
trading view มี day แล้ว60เลย
อ๋อ
แล้วก็ห่วยแตกมาก เดียบอกกันหน่อยสิว่า ไอ้ไฟโบมันน่ะ
อ่า
ไอ้ตัววัดไฟโบอ่ะ
ครับ
เพี้ยนสุดๆ
อืมเหรอครับ
แจ้งเซินไปเซินก็บอกไปแจ้งไปแล้วเขาก็เฉยๆบอกให้ลองดูบางทีใครก็ลองวัดดูไฟโบอ่ะ
อ๋อ
เพี้ยนมาก
เพี้ยนไงครับเฮีย
มันผิดสัดส่วนไอ้ตัวสัดส่วนผิด
อ๋อเหรอครับ
โดยเฉพาะลายมันไม่ต้องไปดูเลยผิดหมดอ่ะต้องใช้คำนวณมือ
อืมเกี่ยวกับเราวัดผิดไหมเฮีย
เราไม่รู้เขาตั้งยังไงนะ
เราวัดผิดไหมเฮีย เราวัดผิดเปล่า
ตาไม่วัดได้ผิดเราไม่รู้เราตั้งถูกหรือเปล่าแต่ว่าเราวัดธรรมดาถ้า
อ๋อ
time frame เล็กๆโอเคนะ
อื
time frame 15 5 ทีนี่โอเค
ม อืม
แต่ถ้าเป็น time frame week มันจะไปวัดใช้ไม่ได้เลย
ของ Trading View เหรอเฮีย
Trading view
อืมแต่มีน้องทีมงานติดต่อให้แล้วเนาะ
ติดต่อแล้วแต่เขาบอกว่าตลาดหลักทรัพย์เฉยๆไม่ได้ตอบอะไรมา
อันนี้คือในไหนในเซ็ตหรือในไหนเฮีย
ในสตรีมมิ่งเนี่ย
ในสตรีมมิ่งอ๋อในสตรีมมิ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับในสตรีมมิ่งแหละมันเกี่ยวกับตัว trading view ใหญ่แหละเฮีย
ไม่ใช่คือต้องเขาต้องไปคุยกับ Trading View ไงเลยแปล
อืม
ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมาถ้าจะใช้ time frame ใหญ่ๆนะ ก็มาใช้ investing เอา
อืม
หรือไม่ก็ time frame ประเภท เพราะว่า Trading View มันเป็น day นะมา60ใช่ไหมไอ้นั่นมันมี 3ชั่วโมง4ชั่วโมง2ชั่วโมงไอ้ตัว investing
ครับ อ่าอ่าอ่า
ก็เรามาใช้ investing เอา
ครับ
ก็ตรงนี้นะก็ลงมาประมาณ 24,100 มันก็จะเด้งขึ้นไปหาหัว
ครับ
X นี่แหละประมาณ 24,900 ก่อนก็ขายไปเถอะ
อื ม
ก็รอ800จุดแล้ว800จุดก็โอ้ได้เท่าไหร่แล้ว800จุดก็รอไปตั้ง
อือฮึ
ก็30ช่องแล้ว
อ
สำหรับ BW นะ
ื ม อืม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 
แล้วก็ต่อไป WTI
อือฮึ
น้ำมันที่เราเคยดูก่อนที่เราจะหยุดไปนะ บอกมันจะจบจำได้ไหม แล้วมันจะลงประมาณ43
ครับ
44นะมันจบได้นะแล้วมันก็ลงมาแล้วเนี่ยลงมา1
อือฮึ
2 3แล้วเนี่ย กำลังทำ4กำลังจะลง5น้ำมันก็จะลงประมาณสัก35เหรียญก่อนตอนนี้
อืม
แต่ว่าวันจันทร์จะมีเด้งสู้นะตรงเนี้ยเด้งสู้ไปก่อนแล้วก็ลงอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ ครับ
ก็ประมาณ38นะก็ลงมา
อือฮึ
35แต่ที่พอน้ำมันลงปุ๊บ แก๊สมันลงตามไงไอ้แก๊สธรรมชาติ
อื
NGV
ม
LNG มันลงตามใช่ไหม
อืม
มันก็เลยเป็นบวกกับหุ้นพวกโรงงานทำขวดแก้วอ่ะ
อ
พอวันืศุกร์ก็เลย
ม
BCG เลยลิ่งเลยไง
อือฮึ
ไอ้บางกอกก๊าซเลยลิ่งเลย
อ๋อเหรอครับ
ขึ้ นลิ่งเลย ทีนี้มันก็พอบางกอกก๊าซขึ้นลิ่งแล้วไอ้พวกกลุ่ม เซรามิกอ่ะที่ใช้แก๊สเยอะ
อืมอืม อ่า
ก็จะขึ้นตามแล้วเห็นมี DRT กับ
อ่า
DCC เริ่มขยั บแล้ว
อืม
เพราะต้นทุนก็คือแก๊สไง
อ่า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 
ต้นทุนก็คือแก๊ส เพราะงั้นก็พอแก๊สมันถูกต้นทุนก็ถูกลงไง
อืม
เขาก็ ราคาก็จะขยับขึ้นทันที เพราะงั้นอาทิตย์หน้าก็จะน่าเป็น
ครับ
ก็จะมาดูพวกกลุ่ม โรงงานผลิตแก้วไอ้ขวดแก้วอ่ะ จะมีอยู่ 3ตัวมั้งจะมี
อืม
BCG BJC แล้วก็
BGC เปล่าเฮีย BGC เปล่า
CBG
BGC ป่ะ
CBG ด้วยไง
ไม่ไม่ B มันจะมี BGC ใช่ไหมที่ผิดแก้ว
ใช่นั่นบางกอกก๊าซ
อ่า
แล้วก็ BJC ด้วย
อ่ะแล้ว BJC เหรอเฮีย
BJC ก็มี
อ๋ออ่าอ่าแล้วมีอะไรครับเฮีย
แล้วก็ CBG ก็มีไอ้คาราบาวก็มีโรงงานผลิตขวดแก้วไง
CBG อ่า อ่าอ่า อ่าแล้วก็จะมีตัว DCC ไหม
ฮะ
DCC มีไหมกระเบื้อง
ไม่กระเบื้องเป็น DCC
ฮะ
Dynasty Ceramic ไง
อ่ะ DCC ไงใช่ไหม
ใช่กับ DRT มั้งอีกตัวนึง
อ่า DRT อ่า
แล้วก็มียูมิอีกตัวนึง
อะไรนะ
ยูมิ UMI
DRT ยูมิ
ยูมิ UMI ไง
อืม โหหลายตัวเลยนะเฮียนะ
ก็พวกนี้ก็จะน่าจะขึ้น หุ้นใหญ่ไม่ไปเราตอนนี้ต้องเล่นหุ้นเล็ก
อืม อ
หุ้นเล็กืไม่ขึ้นลิงเลย
ม
พอ 15% ก็ลิงแล้วไงอย่างนี้
ลิงเลยนะ อ่าแต่เดี๋ยวกันยานี้เขาสิ้นเดือนกันยานี้เขาจะปรับไม่มีแล้วไม่มีแล้วเป็น30%เหมือนเดิมแล้ว
เหมือนเดิมก็เรียบร้อยทีนี้ก็หุ้นลงเละเทะอะไรทีนี้แม่ง short sell ก็ระเบิดเถิดเทิง
แต่ยูมิเนี่ยยัง ไม่ทรงไม่สวยนะตามกราฟแต่ BGC เนี่ย
ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
BGC เนี่ยได้อยู่นะ BGC ได้อยู่BGC ได้นะเฮียนะ
BGC ขายกินไปแล้วตอนวันศุกร์แล้ว ให้ซื้อก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อืม โอ้โหสุดเลยเฮีย
ขายไปแล้วขายตอนลิ่งไปแล้ว
DRT นี่ DRT นี่โหยจะเบรกกรอบ all time high หลายปีเลยเนี่ย เออ DRT นี่ เบรกกี่ปีเนี่ยเดี๋ยวดูนานๆหน่อยสิ โห DRT นี่นานเลยนะ
ใช่
ตั้งแต่57โหนี่คือ break all time high ตั้งแต่ปี57เลย
ใช่
อืม DR
DCC ก็มีอย่างนี้ DCC เขามีออฟฟิศเยอะ รู้สึกเขาจะปล่อย
DCC เหรอ
ไอตัวไอ Dynasty Ceramic อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
DCC อ่ะ
อืม
เขามีออฟฟิศอยู่เยอะเขารู้สึกจะปล่อยให้เช่าตอนนี้เขามีค่าใช้ก็มีรายได้มาจากการเช่าออฟฟิศก็ด้วยไง
อือหือ เฮียนี่รู้เยอะนะเนี่ย
ไม่เยอะผมไม่ใช่นักวิเคราะห์
น้องน้องเอมม่าเสียงมันตัดไอ้ภาพมันตัดไปเลยน้องเอมม่าครับ
อ๋อได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
แต่เสียงอยู่นะเสียงยังอยู่
ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่นักวิเคราะห์แหม่
อืมแต่เฮียรู้เยอะนะเนี่ยรู้
ไม่รู้รู้ได้ที่ไหนนะ
รู้มากอ่างั้นรู้มาก
อ่ะโอเคนะตัวต่อไปนะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ เนี่ยเราให้ดูว่าวันก่อนนี้นะ ไอ้น้ำมันนะว่าเราดูที่17ใช่ไหมที่ว่ามันจะขึ้นไปเนี่ยนะอันนี้มันขึ้นไปแล้วนะตอนนี้มันขึ้นไปแล้ว
อืม อืม
มันขึ้นไปแล้วนะมันขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็เป็นไปตามกราฟของอีเลียดนะ
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้ไปดูเพจกูรูนั้นกูรูนี้ก็บอกว่าราคาขึ้นลงตามอีเลียดเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ก๊อปปี้ใครวะเนี่ย ต้อง IDEA WAVE แล้วมันต้องเปลี่ยนเป็นอีเลียดต้องเปลี่ยน IDEA WAVE แล้วจะได้มีคนมาก๊อปปี้ นะก็เป็นไปตามที่เราบอกไว้นะก็คือขึ้นไปก่อน44แล้วก็ลงเนี่ย
อืม อืม
ลงเละเทะเลยนะ
อืม
ตัวต่อไป อุ้ยค่าเงินบาท
อืมน่ารักมากเลยเฮีย
ค่าเงินบาท
อ่าฮะ
น่าจะแข็งค่านะเริ่มแข็งค่านะ
อืมอืมอืม
อาจจะเริ่มแข็งค่าลงมาประมาณ30ก็จะได้ข่าวว่าที่กรุ๊ปมี กูรูเงินบาทอยู่คนหนึ่งนะ
ชื่ออะไรอีกันเฮีย
เขาบอกชื่อเดียเขาบอกโอ้เก่งมากคนนี้เป๊ะทุกรอบเลย
เป็นลูกน้อง
อันนี้ที่ดูไม่ใช่ดูค่าเงินบาทนี่เพราะค่าเงินบาทแข็งค่าเนี่ยไอ้พวกกลุ่มส่งออกอ่ะ
ครับ
กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์มันจะลงไง
ครับ
ก็คาดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยพวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ต้องเลิกเล่นแล้วไง
อืม
KCE HANA Delta อะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วอีกตัวนึงคืออาเซียนไงเพราะมันจะมีผลกับค่าเงินบาท
อ๋อ
เงินบาทแข็งปุ๊บไปพวกกลุ่มส่งออกก็จะลงทันทีไง
อืม
หาอีกตัวก็จะไป TU อ่ะ TU อีกตัวหนึ่ง นั้นกลุ่มพวกนี้ก็จะพักตัวเราก็เล่นไม่ได้
อ๋อ
เราก็ต้องไปหากลุ่มที่มันกำลังจะมาอาทิตย์หน้าเล่น
อืม
เราก็เล่นเป็นตัวตัวไปตอนนี้นะ
โอ้โห เซียนจริงๆนะเฮียนะ
อาทิตย์ที่แล้วก็เล่นคูไป K W K W O L คู
โห โอ้โห
ลิงปั๊บขายเลย
โอ้โห
อีกตัวหนึ่งก็ J J ก็ลิงก็ขายเลย
อือหือ
อาทิตย์หน้าก็มีตัวนั้นน่าจะลิงนะก็เป็น next next
อะไรนะ
NEX next
ทำไมอะเฮีย
มันจะลิงมันจะวิ่งลิง
ทำไมมันจะลิ่งอะเฮีย
ก็ไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามันจะลิงเห็นกราฟมันขึ้นมาแล้วมันจะลิง
มันจะลุ่งลิ่งไหมเฮีย
ไม่ลงลิงมันลิงลิงแล้วก็ขายเลย
อ๋อลิ่งแล้วขายเลย
ขายเลย อันนี้ค่าเงินบาทเนี่ยนะก็ดูราย day นะเนี่ยมันเหมือนมันทำ1 2เห็นไหมแล้วก็3 4จบแล้วเนี่ย4เป็น double combination นะ
อืม
แล้วก็เลิกเล่นกลุ่มน้ำมันเนี่ยนะ
ครับ
เพราะน้ำมันมันกำลังจะลงเห็นไหม ไปเล่นกลุ่มอะไรไปเล่นกลุ่มที่ใช้แก๊ส เป็นหลัก โอ้โห
อื ม
เรารู้ได้ไงเนี่ยไม่น่าเชื่อนะ
เก่งอ่ะสุดยอดอ่ะ
ไม่รู้รู้ได้ยังไงวะ แปลกจริงๆไม่จริงนะเขาบอกได้ข่าวว่าเดียบอกมา
ฉลาดฉลาด ฮะ บอกอะไร
เดียกระซิบมาไงวงในบอกมา
บอกว่า
บอกว่าตัวนั้นจะขึ้นตัวนี้จะขึ้นไง
อืมเนี่ยเฮียหาเรื่องให้ผมอีกแล้วนะเฮียนะ
<laughs> เอ้า
น้องเอมม่าเดี๋ยวพี่จะหักตังค์น้องเอมม่าถ้าเกิดคุณพ่อต้องให้
อันเนี้ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราดูงี้ไงนี่ไง ที่เราให้ไปนี่ไงเดีย
อื
นี่ไง
ม
ก็ BCG ให้ไปก่อนหน้าลงนี้ก็ก่อนล่วงหน้าแล้วนี่ไงใน BCG เห็นไหม
อือฮึ
เนี่ยแล้วก็บอกจะลงมาประมาณนี้แล้วก็จะดีไป14 บาท อาทิตย์หน้าขึ้น14 บาทอยู่แล้ว BCG ยังไม่จบหรอก
ครับ
เนี่ย14 บาทแน่นอน
BGC ไม่ใช่ BCG BGC
เนี่ย BGC เนี่ย14 บาทเนี่ย
โอ้โหมีทำอย่างนี้ด้วย
แล้วก็มี
YouTube
UTP ก็กำลังจะขึ้นนะ
โอ้โห
PTL ก็กำลังจะขึ้น3ตัวเนี้ย
อ่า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 แล้วก็ให้ไปทำกันบ้านกันต่อเองเนาะ
เราก็ต้องหากลุ่มเล่น เราก็ต้องหากลุ่มเล่นใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวก็จะปรับนะเนี่ยวันนี้กำลังนั่งทำใหม่อยู่เนี่ย
ขยันจริงๆเลย น้องเอมม่าทำไมคุณพ่อขยันขนาดนี้ได้หลับได้นอนไหมเนี่ย
ถ้าเรา เนี่ยเราก็มีรูปเนี่ยนะมีรูปไปดูนะตั้งแต่ตอนมันยึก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 นะตรงเนี้ยให้ซื้อตรงนี้ไงเนี่ยไง
อ่าอ่า อ
แล้วมันก็วิ่งไปืแล้วไงวิ่งไปชนเนี่ยวิ่งไปชน13
ม
บาท
อืมอืม
วันที่1เนี่ยนะ1 เดือน 9เลยนะให้ซื้อก่อนหน้าแล้ว
ไม่ธรรมดา
นี่ UTP ก็เหมือนกัน UTP ก็ให้ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้ว นะ PTL ก็กำลังให้ซื้อเนี่ยนะ ก็จิ๊กจิ๊กก็ซื้อขึ้นไป
อืม
พอได้นะพอได้
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ฮะ
ไม่ธรรมดา
มีอีกนะมีนะมีให้ดูไหมเนี่ย
อ่ะมีอะไรอ่ะเอาไหนไหนมาโมอีกมาโมมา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 
ไม่ใช่มีให้ดูอีกนี่ไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ไงซิงเกอร์กำลังจะขึ้น
อ๋อ
ซิงเกอร์อีออนไม่เลย
ซิงเกิลนี่มันทำจักรใช่ไหมเฮียทำจักร
อีออนไม่ใช่ไม่ทำจากเขาออก
อ่า
สินเชื่อ
อ๋อสินเชื่อ
พวก ไอ้พวกตามบ้านไอ้พวกซื้อสินค้าตามบ้านเนี่ย
อ่าอ๋อ
อีออนไม่ดีอีออนไม่ให้เล่นอีออนรอก่อน มันจะลงให้เล่นซิงเกอร์แทน
อืมเอามีป้ายแดงป้ายเหลืองเลยนะ ป้ายแดงนี่คือไม่ให้เล่นใช่ไหม
นะ ไม่ให้เล่น
ป้ายเหลืองคือ sideway
sideway นี่ไง
ป้ายเขียวมีป้ายเขียวไหมป้ายเขียว
ไม่เขียวก็ขึ้นไง uptrend
อ๋อ โอ้ย ถ้าทางคุณพ่อจะว่างเนาะเอมม่าเนาะ
ฮะ
ถ้าทางคุณพ่อจะว่าง
ไม่ใช่ว่าเราต้องทำให้คนในห้องดู
อ่า
เราก็ต้องพัฒนาไม่งั้น Idea Trade ก็จะถีบจากห้องแล้ว
โอ้โห
เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยเปื่อยต้องมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่ได้ดิพัฒนาเราเรื่อยเปื่อยไม่ได้เราต้องมีจุดมุ่งหมายเราต้องมี goal นะครับ อ่ะไหน
เดี๋ยววันที่แล้วจะดู ให้เดี๋ยวดูก็ได้เดี๋ยวเอ๊ะไม่เห็นให้ดูอย่างอื่นเลย
อ่า
เรามีพัฒนามาอีกนะ
อะไรอีกอ่ะว่ามามาโม้อีกอ่ะ
มีอีกมี โอ้โถเราไม่ใช่ธรรมดานะ
ยังไงอ่ะไม่ธรรมดาพิเศษยังไง
เขาบอกให้เก็บไว้ก่อนค่ะ
อะไรนะครับ
แม่บอกว่าให้เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งบอก
อย่าเพิ่งบอก
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เซอร์ไพรส์
โอ้โหยังไงอะเฮียยังไงยังไง
เห็นไหมอะไรเห็นอะไรไหม
S&P แล้วเกี่ยวอะไรอะเฮีย
อ่ะก็ต้องดู ไว้ก่อน ต้องดูไว้ก่อนตลาด ตลาดอาจจะมีมาก็ได้ใครจะไปรู้
อืม
เราก็พัฒนาไปเรื่อยเปื่อยแหม เห็นไหมดูไว้เลยนะก่อนจะลงเห็นแล้วตรงนี้จบปั๊บอ๋อเดี๋ยวมึงลงแน่นอนรู้เลย
อืม
ดาวโจนส์ต้องลงตาม
อืม
นะจะได้ไหมโอเคเนี่ยโอ้นับอย่างละเอียดยิบเลยนะเนี่ย
ไม่ธรรมดา
เนี่ยเรามีต่อไปเราก็จะมี S&P 500 ให้ดูด้วยในห้องนี่
โอ้โห
มีค่าเงินบาทมี S&P 500 WTI มีทองโอ้โหมีหังเสงโอ้โห มี S50 เยอะแยะมากเลยดัชนีเราตอนนี้
อืม อืม
ของเราพร้อม
ไม่ธรรมดา
จะได้ไหมจะได้นะ
สุดยอดสุดยอด
ยอดเลยนะ
ใช่ เออดีดีครับเฮียดีดีนะ
จริงอ่ะ
จริงจริงจริง
ไม่มาเดี๋ยวบอกว่าต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
แล้วทำไมเฮียต้องทำสไลด์หลายอันด้วยทำไมเฮียไม่ทำอันเดียวกัน
แบ่งเอาไง
ฮะแบ่งยังไงเฮียแล้วดูเฮียตั้งชื่อดิ
แบ่งเป็นกรุ๊ปแบ่งเป็นกรุ๊ป
Presentation 4อย่างเงี้ยโอ้ยจะไปหาเจอไหมเฮีย
ไม่รู้กูหาเจออยู่คนเดียวคนอื่นหาไม่เจอเรื่องของเขา
อ๋อเหรอ ทำไมสมมติว่าเฮียไม่ตั้งขึ้นมาว่าหนึ่ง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  powerpoint ใช่ไหมแล้วเฮียก็ตั้งลงมายาวๆเลยว่าอันนี้เป็นเซตอันนี้เป็นหุ้นอันนี้เป็น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนั้นทันสมัยเกิน
อ๋อเหรอ
ไม่ชอบ
อ๋อชอบโบราณแบบนี้
ชอบโบราณแบบนี้คนมาแอบดูจะได้ไม่เห็น อันนี้มีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะขึ้นนะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ก็คือเอ็กโซเนี่ย
เอสโซเอสโซทำอะไรอะเฮีย
ปั๊มน้ำมันไง
ปั๊มน้ำมัน
ลงจากน้ำมันศรีราชาไง
อืม
ปั๊มเอ็กโซไงเมื่อก่อนเนี้ยขายน้ำมันไง
อืม อ
เนี่ยือะไรน้ำมันน่าจะขึ้นกันอาทิตย์หน้านะ
ม ครับ
กลุ่มน้ำมันอาจจะ
pattern อะไรเป็น pattern อะไร
กลุ่มขายน้ำมันอาจจะมา
V shape เลยเหรอเป็น
นะ
V shape เลยเหรอ
นะมันลงมาแรงไงเพราะมันทำสามเหลี่ยมปากเนี่ยสามเหลี่ยมปุ๊บมันลงมาแรงไง
อืม
เดี๋ยวมันลงมาที่แนวรับ6.20 บาทแล้วไงเนี่ยนะ
อ่าอ่าอืม
แล้วมันก็จะดีดกลับไปมันก่อนมันดีดกลับไปทีนะ
อืม
ดีดกลับไป6.50 บาทแล้วมันไม่ไหว
อืม
มันลงมา retest เส้นอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
เนี่ยเกิดเงี้ย slingshot แล้วไงนี่นะ เตรียมดีดแล้วเนี่ย
ยังไงอะ slingshot ยังไงอะ
ก็ hidden divergence นั่นแหละเนี่ย ระหว่าง 2กับ4นะ2กับ4
อืม
4ไม่ลงมาใช่ไหม อันนี้มาแล้วเนี่ยนะ
อืม
ราคาไม่ลงใช่ไหม indicator ลงมานะ
อืม
อันนี้ confirm แล้วว่ามันจะดีด
อืมอืมอืม
ขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนหัวสามเหลี่ยมไอ้หัวสามเหลี่ยม
อืม
8 บาทเลยนะ
8 บาทเลยเหรอ
ฮะ
เคาะซื้อตอนนี้เลยได้ไหม
ได้
ไม่ได้ดิวันนี้ตลาดปิด
วันนี้ปิ ดก็จะซื้อได้ไงนะ
เออปิดจะซื้อได้ยังไงถูกต้อง
แต่คนในห้องซื้อหมดแล้ว6.20 บาทเนี่ยซื้อหมดรอขายอย่างเดียว
เหรอ อือหือ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ทำไมอ่ะ
สุดยอดเลยขยัน
โอ้ยสู้เดียไม่ได้หรอกเดียขยันทำงานสองที่
เอาเหรอครับ
เขาบอกได้เดี๋ยวนี้ไปที่หลักทรัพย์ก็บอกอ๋อเดียไม่อยู่ค่ะต้องไปหาอีกที่หนึ่งออฟฟิศใหม่ค่ะ
ที่ไหนมั่ง ที่ไหนครับ
ไอคอนสยามค่ะ
ไปทำอะไร
อันนี้เจมาร์ทนะตอนที่ทำเอาไว้วันที่24เราก็ไม่รู้เราว่ามันจะเพิ่มทุนเนี่ยมันต้องลงมาประมาณเนี้ย12.60 บาทวันนี้เมื่อวานมันลงมา13.20 บาทแล้วไอ้เจมาร์ท เดี๋ยวมันก็ลงมา
อืม
12.60 บาทประมาณนี้เป็นแนวรับนะ อย่างเงี้ยมันก็พอจะบอกได้อีเลนจะบอกไว้ก่อนล่วงหน้าไงว่ามันจะลงมานะ
อืม
ก็อย่างนี้เราก็ไม่เล่นเพราะว่ามัน laggard แล้วไม่ไหว ไปหาหุ้นที่เป็นตัวขาขึ้นดีกว่า อย่างนี้เป็นต้อง EA เหมือนกันเนี่ยไม่ไหวแล้วกำลังเป็นขาลงนะ อย่างนี้เราก็จะบอกให้คนในห้องที่มีอยู่ก็ขายทิ้งไปเถอะ
อืม
ไปซื้อตัวอื่นนะ เราน่าจะขึ้นสัก44 บาท45 บาทไม่รู้ถึงหรือเปล่าได้ตัว EA
อือฮึอือฮึ
อันนี้ศรีตรังโกลฟนะ
อ่า
ก็วันก่อนมันกระโดดลงมาแล้วเนี่ย
อืม
ก็ให้ซื้อไปตอน67 บาท
ครับ
พอขึ้นไป69 บาทเมื่อวานขายหมด
อืม
เดี๋ยวมันจะลงมาอีกรอบหนึ่งนะ ลงมาอีกรอบประมาณสัก66 บาท 50ค่อยซื้อใหม่
ครับ
เพราะตัวนี้ เครดิตสวิสให้ถึง142 บาทใช่ไหม
อือหือ
ให้142 บาทเลยนะตอนนี้
เหรอครับ100%เลยนะเนี่ย
100% เลย เชื่อมาได้เปล่าไม่รู้เครดิตสวิสอ่ะ นะ
ครับ
โอเคเนาะหมดเวลาพอดีจบ
ครับเฮีย